หมาจ๋าหลีกไปหน่อยจ้ะ สมเด็จโต ท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตากรุณา ยากที่จะหาผู้ใดเปรียบท่านได้ แม้กระทั่งสัตว์ท่านก็ให้ความเมตตาอย่างยิ่ง ท่านไม่ข้ามแม้กระทั่งหมา ที่นอนขวางทางท่านอยู่ แต่กลับพูดกับหมาว่า ขอฉันไปทีเถอะจ้ะ หลีกไปหน่อย แต่ปรากฏว่าหมาตัวนั้นไม่หลีกทางให้ท่าน ท่านก็ยืนรออยู่ครู่หนึ่งแล้ว ก็เดินเลี่ยงไปทางอื่น เมื่อมีผู้สงสัยถามท่านว่า ทำไมทำเช่นนั้น เพราะท่านอาจจะไล่หมาตัวนั้นให้หลีกทางไปก็ย่อมที่จะทำได้ หรือถ้าหมาไม่ยอมลุกขึ้นจริงๆ จะเดินข้ามไปเสียก็ได้ ไม่เห็นจะเป็นไร ท่านก็บอกว่า ที่ฉันไม่ข้ามหมาก็เพราะว่า ฉันไม่แน่ใจว่าเจ้าหมาตัวนั้นจะเป็นพระโพธิสัตว์องค์ไหนองค์หนึ่งมาเสวยพระชาติหรือไม่
Whoa, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, love you more than I can say. Oh, yeah. I'll miss you every single day. Why must my life be filled with sorrow? Love you more than I can say.